นาคราช พระโอรส ทรงพระยศ ยิ่ง ใหญ่ องค์ไอสูร รุ่นใหม่ มีน้ำพระทัย ข้าวหาน บุตรของนาคา น้ำคานาคี เกิดอยู่ ในถิ่นท้องที่ รวมพวกรวมพ้อง ทั้งน้องและพี่ฝีมือ ก็ดีทุกด้าน
เป็นผู้ มีชาวตัวเราผู้ชม ก็มันคง เข้มแข็ง มี อิทธิฤทธิ์ดวงจิตรุนแรงสร้างเรื่อง แพงล้านผ่าน
น้ำที่ผืนน้ำแห่งนี้ ยังมีนาคีผู้ขนอง เรายังเป็นหนุ่ม ผู้น้อง เริ่มคึกขนอง เรานั้น มายึด วิธี ของธรรมเพราะเราอยู่ ในถ้ำบาดาล
ถอยบังคมพระบิดาด้วยพระเจ้าค่ะ
ถอยพระโคด้วยพระเสด็จพ่อ
ขอบังคมพระเสด็จพ่อ
เจริญสุขเถอะลูกของพ่อ พวกเราเป็นนาคราชหน้าที่ของพวกเราทั้งหมดก็คือดูแลผืนน้ำแห่งนี้มิให้มีสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามา
บอลรางวัล ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ และที่นั่งอยู่ทั้งหมดไม่มีใครอยากรับรางวัลเลยนะ
หน้าที่ของพวกเจ้า ก็คือช่วยพ่อดูแลปากป่องช่องบาดาลจำเอาไว้นะลูกอย่าให้มีสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาในผืนน้ำแห่งนี้ได้
ขอเดชะเสด็จพ่อ ลูกผู้ชมตั้งใจทำหน้าที่ เฝ้าปากป่องช่องบาดาล ด้วยความจงรักภักดีต่อเสด็จพ่อ จะมีเพียงบางคนเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ ไม่ค่อยจะสนใจ ปล่อยปละละเลยแต่ก็ฉันคงไม่ต้องบอกนะพระเจ้าค่ะว่าเป็นใครเสด็จพ่อดูเอาเองแล้วกันพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันนะไม่เคยละเลยนะที่ เสด็จพ่อเป็นไรอ่ะ กระหม่อมฉันได้สัญญาว่ากระหม่อมฉันจะดูแลปากกล่องเทวดาให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูกพ่อ
ขอเดชะเสด็จพ่อเก้าหม่อมฉันเป็นน้องคนสุดท้องเก้าหม่อมฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะพี่ค่ะ
เอาละลูก หน้าที่ของพวกเจ้าทุกคน
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จงทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะลูก เดี๋ยวพ่อขอตัว ไปสวดมนต์ภาวนาก่อนเพราะฉะนั้นแล้ว
ขอเดชะเสด็จพ่อ
พวกเจ้า
อะไรติดหน้าผากพระเจ้าค่ะ ผมฉันอยากรู้
เป็นตาทิพย์
เอาเถอะลูกไปทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด
พระเจ้าค่ะ
และพบกันลูกพ่อ เอ๋ยน้องคำนับ